ของเพิ่นถือบ่ครับ
ถ้าได้สามตัวก็เลยมาแก้บนเขาบนไอ้น้ำแดงไป99ขวด
อืม
จ้ะ
แก้บนปู่เวทนี่บ่ค่ะ
แม่น
เอามื้อนี้เฮาก็ขอ
แกมเคยขอได้ใช่ป่ะ
ไม่เป็นหยัง
พ่อ บัตรตั้งนะ เอาหัวคลิปเลยนะ บอกว่าเอาออกแต่อันตังตับตับ เอาโอเค
กราบนมัสการค่
กราบนมัสการคร
ครั
ะ
บ
เจริญพรเจริญพรจ้ะ
เป็นยังไงเนาะ
หลวงพี่มีเซ้นส์
หลวงพี่คือได้ยินข่าวว่าเขาเจ้ามาถือกสามโตอยู่นี่บ่ค่ะ
เอาคนมาเขาดังตับตับตับ
แม่นคำว่าขอ ท้าวเวสจ้ะ
เขาเจ้ามาขอน้ำปูเวศ
แม่น
ได้สามตัว
แม่น
สามตัวตรงเลยบ่ค่ะ
แม่นจ้ะแม่น
เพิ่นขอในรูปแบบใดเนาะค่ะ
อาตมาก็บ่รู้เพิ่นมาแก้เพิ่นค่อยมาบอก
บ่
จ้ะ
เพิ่นมาแก้บน
มาแก้บอก
เพิ่นมาแก้บน
เพิ่นยังค่อยมาบอก
แม่น
โอ้สัมพรเห็นน้ำแดงตัง
ป้า ดโถ เพิ่นบนน้ำแดงไว้จะขวดก่อนค่ะ
อัน 99ขวดกับอันเพิ่นมาบนไอ้ขายที่ แถวอำเภอชุมพลพู้นล่ะ
อืม อืม
เพิ่นว่าเพิ่นขายที่บ่ได้ เพิ่นว่าเพิ่นประกาศขายที่มา2-3ปีแล้วขายบ่ได้จักเทื่ออาตมาก็เลยว่าลองบนเพิ่นเบิ่งว่าซั่น พอเพิ่นบนเสร็จเพิ่นกลับไปบ่ทันได้ถึงอาทิตย์ซ้ำ เพิ่นก็โทรมาว่าขายได้แล้วเพิ่นตกใจงง ว่า
อืม
ขายมา2-3ปีขายบ่ได้จักเทื่อว่าซั่น เพิ่นก็เลยมาแก้บน นั่นดอกกุหลาบ เอากุหลาบมาให้อีก3ต้นอาตมา เพิ่งลงกระถางแล้วก็บ่ทันได้มาตั้งย้านมันตายแดด
กุหลาบแดงมาให้ปูน้ำ
แม่น
ถือกันได้สามตัวตรงจากทางปู
จ้ะ จ้ะ
เวท เพิ่นจับปิงปองบ่ค่ะ
แม่นจ้ะแม่น ล้วนคือของ
ผู้ใดอยากมาจับก็จับได้
ได้ 626
ใน626ตรงๆเลย
แม่น
ตรงๆเลย
ป้าดโถ ป้าดโถงวดนี้เป็นเจตู่เด้อปูเอ้ย
<laughs> งวดนี้สิจับน้ำเพิ่นบ่
สิจับอยู่ดอก
ลองจับเบิ่งเนาะ
แม่นมากไก่เว้ย หาเทียเพิ่นให้หาเทียเป็นยังบุญ เป็นไงค่ะหลวงพี่ฝันบ่ค่ะ
ช่วงนี้อาตมาเฮ็ดงานแหมเร่งงานแล้วก็เตรียมงานบ่ค่อยได้ฝันดอกมีแต่นอนแล้วก็หลับเลย
เมื่อย
จ้ะเมื่อย
ฝันเป็นงานอีหยังค่ะงาน
พอดีอาตมาเฮ็ดงานเฮ็ดบุญให้หลวงพ่อทั้งสองรูป จ้ะวันที่26นี้จ้ะ
วันที่26สิฮอดนี่บ่ค่ะเอา
แม่นจ้ะอีกมื้อสองมื้อนี่ล่ะ
มืออื่นมือฮื้อนี่ตอนล่ะ
แม่น
มือฮื้อนี่ตอนนี้
ก็เตรียมการเตรียมงานเตรียมสถานที่
จ้ะ
จ้ะ
เฮ็ดบุญ
เฮ็ดบุญประจำปีนั่นล่ะจ้ะก็เฮ็ดทุกปีเฮ็ดให้หลวงพ่อทั้งสองจ้ะ
บุญประจำปี
แม่น
ว่าสิมา ขอโชคขอหมานน้ำ หลวงพี่มีเซ้นนี่แล้วฝากพี่ฝากน้องเพิ่นก็ได้
จ้ะ อาตมาเขียนให้ เขียนเลขต่องวด
บ่ทันได้ฝันแต่ปกติก็จะมีเลข
แม่นเลขให้ต่องวด
คือมักคือชอบของหลวงพี่นี่
แมนเลขคึดมักคึดชอบแม่นบ่ค่ะ
ชอบตัวไหนออกตัวนั้นนี่ไหม
จ้ะ
ตั้งแต่มาไทยเลขก็ บ่ค่อยมีเลขฝันหรอกแต่จะเป็นเลขแบบว่าหลวงพี่มักตัวใดอย่างที่นะมันมักจะออก
เขียนเลยจ้ะ เอาอันนั้นครับเลยยานมันออก
นะ
มีแนวห้อง
เออ
เลขมักเลขชอบแม่นบ่ค่ะ
เลขแมน
เอาในห้องกัน
จ้ะ
ชอบตัวไหนออกตัวนั้น
ชอบตัวไหนออกตัวนั้น
ก็เลยได้ฉายาหลวงพี่มีเซ้นส์
แมนปกติหลวงพี่จะเขียนไว้ใส่กระดาษแล้วก็ติดอยู่
อืม
หน้ากุฏิเลย
อืม
บ่
ผู้ใดมาบ่ต้องไปถามยากย่างไปเบิ่งเอาเลย
ติดอยู่ไว้บอร์ด
ค่ะ
แต่ว่า หลังๆมานี่หลวงพี่บ่ค่อยเขียนไว้เลยบ่ค่อยติดไว้คือเก่า
แล้วยากเนาะ
งานหลาย
งานเยอะ
มาอีกแล้วครับพี่น้อง ย่านอันเด้ตัวนี้หลวงพี่เอ้ย
บ่ต้องย่านดอก
จ้ะ
อ๋อเนาะค่ะ
เอา
อันนี้เลขให้ต่องวด
เลขให้ต่องวดเลขฝันเนี่ยยัง
จ้ะ
ออกปุ๊บหลวงพี่ก็
บ่ทันได้ฝัน
ให้เลยจ้ะ
ขึ้นต้องวัดให้เลยเนาะ
แม่น
ออกปุ๊บให้เลย
ค่ะเอางวดนี้บ่หลาย ให้
ก็บ่หลายก็ยังสี่แต่ใด
ก็ ให้
มีซัมนี่
สามตัว
42 กับ27นั่นแหละบัดนี้27มันอยู่ในสามตัวก็เลยบ่เขียนจ้ะให้ตัด
ค่ะ
อืม
เหรียญเอา
ปกติก็จังสี่อยู่แล้วก็มีสามตัวหางหนึ่งสองตัวหางหนึ่ง
จ้ะ แม่น จ้ะ
ตั้งแต่ว่าตั้งว่าก่อนหลวงพี่ให้สองตัวสองหางวันนี้ก็ได้ย่อขึ้นมาให้เนาะ
แม่น มัน มี27นำแต่อาตมาบ่เขียน
อ๋อมัน ค่ะ มันอยู่ในนั้นแล้ว
ถ้าเขียนก็อยู่ในนั้นแล้วจ้ะแม่น
ก็ตัดเอาในสามตัวนั่นล่ะ
ให้เพิ่นตัดเอาในนี่อ๋อค่ะ
จ้ะ เพราะว่างวดนี้อาตมามัก2
มักเลขติดสองบ่ค่ะ
แม่นจ้ะแม่น
วิ่งสองรถ
ในใจอาตมาก็มัก22อยู่เดะย้านมันมาเบิ้ลนะเพราะว่า
อ๋อ
พระเอกเพิ่นอยากเข้ากล้องเดี๋ยว
22 นี่
ย่างมาหน้ากล้องเลย
กาย่านมาอยู่แม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะแม่นมักอยู่22เพราะว่ามัน ช่วงนี้เลขเบิ้ลก็มาดูเลขเบิ้ลเลขหามเลขนี่แม่น
วิ่งสอง
แล้ว
เลขวิ่งไม่เคยพลาดนะ
ครับถ้างั้นวิ่งกับสองเลยเนาะครับ
บัดนี้มันเข้ามันออกเลขวันพระนำ
ออกวันพระบ่จ้างวันนี้
แม่นจ้ะ
เดี๋ยว FC สิคอมเมนต์มาขอหมอหาหลวงพี่ไง
เคยบ่
ขอตัวขอ
เคยขอคอมเมนต์มาขอเนี่ยนี่นะ
มันอ้วนอ้วนแฮง
ขอมา
เอาเขียน
แต่ว่าที่แน่ๆคือส่วนมาก FC เพิ่นได้นำเพิ่นจะมาขอนำปู่เวท
แม่นจ้ะ
มาล่วงไหปู่เวท
แมน
จ้ะ
ค่ะ ส่วน มากเนาะ
จ้ะ
ผู้ใดขอก็ได้แม่นบ่ค่ะ
เขียนแล้วยัง
ก็เห็นมาแก้บนตลอดนะจ้ะ
บ่ค่ะอ๋อ
มาตลอดเลยจ้ะ
มาขอสมุดอันนั้นเนี่ย
น้ำแดง กุหลาบแดง
ให้พี่น้องเบิ่งก่อนอันนี้ลายมือของหลวงพี่เลย
แก้บนตลอด
แม่นจ้ะ
บัดเพิ่นมาแก้บนจังสิรู้จักเนาะค่ะเนาะ
แม่น
เพราะว่าบางเที่ยเพิ่นก็มาขอตอนหลวงพี่บ่อยู่
นี่
ส่วนมากอาตมาสิบ่อยู่จ้ะ
เนาะค่ะ
อืมค่ะ
เขาก็มาขอ
บัดมาเห็นแต่ตอนเพิ่นมาแก้แล้วเนาะค่ะ
275
แม่น
บางเทื่อมากะบ่เห็นตอนเพิ่นแก้แต่ว่าเห็นจังน้ำแดงจังสิก็เต็ม
แล้วก็ 42 วิ่ง 2นะครับ
แม่นจ้ะแม่น ก็เต็มอยู่ตลอด
1 เมษายน 2567นะครับหลวงพี่มีเซ้นส์นะครับ
ปกติหลวงพี่
เลขฝันยังบ่ทันได้เนาะ อันนี้เลขไม่ชอบ
ปกติหลวงพี่กะ
เดี๋ยวจะเขียนให้เบิ่งไม่งามๆเก่งสามตัวให้พี่น้องเบิ่งพร้อมอีกเทื่อนึง
ให้เป็นเลข มากเลขชอบมาก่อนแล้วคันงวดใดมีฝันก็จะมาเบิ่งใส่
นะครับ แม่น
แม่น
กันว่าฝัน
มีเพิ่มเติมจ้ะ
แม่น
ค่ะฝันดีบ่ฝันเข้ากันบ่
จ้ะ
เนาะค่ะ
แม่น ถ้าว่าฝันเห็นตัวเลขก็ อาจสิ90%พู้นล่ะ
อ๋อกันฝันเห็นตัวเลขเนาะค่ะ
จ้ะ ถ้าฝันเห็นตัวเลขแม่นจ้ะ
แต่ส่วนมากก็แม่นนะคะของหลวงพี่ถ้าใครที่ เคยติดตามก็จะรู้เนาะค่ะ
จ้ะแม่น
วันที่26หลวงพี่จะทำบุญหา
เฮ็ดบุญให้หลวงพ่อจ้ะ
เจ้าอาวาสเก่าแม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่นแม่น
อ่ะเผื่อมีใครอยากร่วมทำบุญขอเบอร์โทรค่ะ
065
065
028
028
2494
2494ก็เป็นเบอร์ของหลวงพี่เลยนะคะ
แม่นจ้ะแม่น
FC ผู้ใดอยากร่วมทำบุญนะคะวันที่26
จ้ะ
เพิ่นเขียนแล้ว
เนาะค่ะ
แม่น
พี่น้องเดี๋ยวเฮาค่อยถามเบิ่งนำเพิ่นอีกเทื่อนึง
เป็นเจ้าอาวาสวัดที่เพิ่นมรณภาพไปแล้วเนาะค่ะ
แม่น หลวงปู่ที่
275นี่เพิ่น
เป็นอดีตเจ้าอาวาส
วางไว้ข้างล่าง
แยงออก
เพิ่น
ค่ะ
มาแล้วก็จะได้
วางไว้ข้างล่าง
เดี๋ยวเอาว่างไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
2725 แล้วก็
วางไว้ข้างล่างเอา
เดี๋ยวเพิ่น
ส่วน
เดี๋ยว
สิว่าทำไม
ของตัวที่หลวงพี่เขียน
ให้
ให้
ให้คือ
พระถือยากถือด้าดู
42 ทำไมต้องให้ พระถือเพิ่นว่า
อ่ะเอากะ
คอมเมนต์เนาะ
แอดมินทำไม่เหมาะกันว่าเตะ
เอาไว้ตรงนี้ก็ได้เนาะ
ไว้นี่ล่ะ
ตามใจ FC เพิ่น
เดี๋ยวให้เบิ่งเบอร์โทรนำแน่เอาทางนั้น
เพราะว่า
เอาผู้ใดเห็นอยากเฮ็ดบุญนำมันหลวงพี่มีเส้นเนาะค่ะเนาะ
ได้
ทำบุญให้เจ้าอาวาส
เดี๋ยวพี่น้องให้ทางนั้นเพิ่นเบิ่งก่อน
สององค์
วันที่ 26
ท่านไปไทยพร้อมกันกล้องมัน
วันที่ 26
ต่ำกันเนาะ
ว่าเฮาทำบุญไปแล้วเพิ่นสิให้โชค
มันเข้าบ่ได้ เดี๋ยวให้เพิ่นหมุนมาทางนี้ให้เบิ่งอีกเทื่อนึง
เฮากลับมาเนาะ
แม่นกับบ่แน่
มันก็ไม่แน่นอนนะคะ
จ้ะ
ตัวเลขก็ตามนั้นแหละครับแต่ว่าเขียนไม่แล้วก็แจ้งให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ
อันนี้เป็นนั่น
ลายมือของ
ลายมือของหลวงพี่
พี่
พี่น้องเบิ่งเอา เทียบใส่กัน ตัวเลขก็ไม่หลายตัว ตัวเลขก็บ่หลายตัว
เกตตัวเราเอามามัดได้ทั้งลายมือหลวงพี่ทั้งอัน
ห่วย
มันมาตัดมาคัดให้ตัดให้27
เอาให้เบิ่งโลดละเนาะ
25 75แต่ว่าตัวเลขของหลวงพี่ที่เพิ่นว่าจะให้ก็คือ42กับ27แม่นบ่ค่ะสำหรับสองตัว
แม่นจ้ะแม่น ก็ให้ระวัง22นำย้านมันมาคู่
ระวัง 22
ระวัง 22นำแต่ 22เขาบ่ได้เขียนให้เนาะ
แม่น
บ่ได้เขียนพี่น้องเฮ็ดนั่นเอา
ค่ะ
ฟังเอาพี่น้อง
ระวัง 22ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ